พบกับเรื่องราวดีๆที่นำมาแบ่งปันและบอกต่อกันสม่ำเสมอกับ รายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ เป็นรายการที่คัดสรรและสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆนำมาฝากแด่กัลยาณมิตรทุกๆท่าน ให้คลายให้บรรเทาความทุกข์สับสนที่ท่านไม่สามารถค้นหาได้เพื่อเข้าไปสู่ความสุขสะสมได้ในอนาคตค่ะ กัลยาณมิตรที่รักทั้งหลายจนมาถึงคลิปนี้แล้วนะคะเจนจิก็ยังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติสองภาคที่เป็นภาคสามัญวิสัยและภาคเหนือสามัญวิสัยมาโดยตลอดและขอย้ำนะว่าเรื่องของภาคเหนือสามัญวิสัยที่มีปรากฏการณ์ทั้ง5คือศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เทพเทวดาและอำนาจลึกลับซับซ้อนนั้นไม่ได้เป็นเรื่องงมงายแน่นอนเรื่องจริงก็คือมันมีอยู่จริง แต่ก็ขอย้ำเสมอๆเช่นกันว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ยอมเปิดใจเรียนรู้ปรากฏการณ์ทั้ง5นี้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ก็เลยถูกต้มเสมอมาทำให้คนรุ่นใหม่มักมองว่าเป็นเรื่องเลวไหลเหลวไหลงมงายงมงายเรามีเทพพาเรามาเกิดเจนจิก็เล่าอยู่บ่อยๆเจนจิมักจะเล่าว่าจะ เรียกว่าองค์ในหรือว่าตนในตัวก็ได้เพราะตนในตัวของเรานี่แหละค่ะคือเทพแปรรูปที่เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยให้ศักยภาพของเราสัมฤทธิ์ผล เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าถึงคำว่าวิชาชอช้างสองตัวสักทีหนึ่งนะคะที่แปลว่าความเป็นจริงของชีวิต มันก็จะขัดแย้งกับตนในตัวหรือเทพแปรรูปที่อยู่ในตัวเราตลอดเวลาพูดกันง่ายๆเราจะมีตัวตนข้างนอกคือร่างกายของเรานี่แหละและเราเองก็มีตนในตัวอยู่ข้างในคือเทพแปรรูปที่เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะแล้วถ้าเราจัดการกับตัวตนทางนอกและตนในตัวทางในอย่างถูกต้องแบบไม่ใช่เป็นการถูกต้มโดยการเข้าใจคำว่าวิชาที่มีชอช้างสองตัวแปลว่าความรู้เกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิตชีวิตของเราก็จะปลอดภัย คำว่าทุกข์สับสนที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะกลับกลายมาเป็นสุขสะสมจนหมดไปหนึ่งชาติ เจนจินำมาเล่าสู่กันฟังในลักษณะสร้างสรรค์ มีเหตุมีผลให้หายคลางแคลง หายสงสัยกัน เล่าก็เล่าในแบบฉบับของความบันเทิงเชิงเรียนรู้ บันเทิงเพื่อบรรเทาความเครียดกัน เจนจิไม่ได้เล่าเพื่อการทำลายพระพุทธศาสนา แต่อยากจะสืบสานงานพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ในแบบฉบับที่เป็นโลกิยธรรม คือยังมีความเกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์อยู่ เพราะบางท่านอาจจะยังไม่สะดวก ไม่พร้อมด้วยปัจจัยต่างๆนานาที่จะไปสู่โลกโลกุตตรธรรม คือการพ้นของโลกมนุษย์นั่นเองค่ะ เราก็หันมาเรียนรู้ธรรมะสองภาคแบบนี้กันไปก่อน ก็ถือว่าเราได้ทำกิจกรรมกรรมเก่าเหมือนกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เรื่องราวของเทพแปรรูปไม่ยากจนเกินไปเนาะ อย่างที่บอกฟังบ่อยๆ คิดตามบ่อยๆ แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองบ่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะเกิดการตกผลึกของทางความรู้ และจะเข้าใจในที่สุด เรียกว่าตัวรู้ผุดโพงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ